ต่อไปเป็นข้อที่ 7 นะคะ 3x ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3บวก x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง3ข้อนี้อยู่ในรูปผลบวกของกำลัง3นะคะ เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น หน้าบวกหลังก็คือ 3x ลบ1บวกกับ x ลบ4คูณกับหน้ากำลังสองหน้าก็คือ 3x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองลบหน้าหลังก็คือลบ 3x ลบ1คูณกับ x ลบ4บวกหลังกำลังสองก็คือบวก x ลบ4ยกกำลังสองบรรทัดต่อไปนะคะ 3x บวก x ก็กลายเป็น 4x ลบ1ลบ4ก็เป็นลบ5คูณกับ 3x ลบ1กำลังสองข้อนี้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้าลบหลังกำลังสองเราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ 9x กำลังสองลบ2หน้าหลัง2คูณ3เป็น6คูณ1ก็เป็น6นะคะเป็นลบ 6x บวกหลังกำลังสองก็คือบวก1ต่อไป 3x ลบ1คูณกับ x ลบ4ข้อนี้เราคูณกระจาย 3x คูณกับ x ก็เป็น 3x กำลังสอง 3x คูณกับลบ4ก็เป็นลบ 12x ลบ1คูณกับ x ก็เป็นลบ x ลบ1คูณกับลบ4ลบคูณลบเป็นบวกก็เป็นบวก4บวกกับหน้าลบหลังกำลังสองก็เป็น x กำลังสองลบ2หน้าหลังก็เป็นลบ 8x บวกหลังกำลังสองก็เป็นบวก16บรรทัดต่อไปนะคะ 4x ลบ5เหมือนเดิม เรากระจายวงเล็บออกก่อนนะคะ วงเล็บหน้า 9x กำลังสองลบ 6x บวก1อันนี้เราเขียนไปก่อนนะคะ แต่พอมาวงเล็บนี้ข้างหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายข้างในก็จะเปลี่ยนเป็นลบ 3x กำลังสองลบลบเป็นบวกก็เป็นบวก 12x ลบลบเป็นบวกก็เป็นบวก x ลบบวกเป็นลบก็เป็นลบ4ส่วนวงเล็บหลังเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่อยู่ในวงเล็บไม่เปลี่ยนนะคะ บวก16บรรทัดสุดท้ายจัดการให้เรียบร้อยนะคะ 4x ลบ5 9x กำลังสองลบ 3x กำลังสองบวก x กำลังสองเป็นเท่าไหร่คะ9ลบ3เป็น6 6บวก1ก็เป็น7ก็จะเป็น 7x ยกกำลังสองพจน์ที่เป็น x ลบ 6x บวก 12x บวก x แล้วก็ลบ 8x เป็นเท่าไหร่คะ เป็นลบ 1x ก็คือลบ x ต่อไปค่าคงตัว บวก1ลบ4แล้วก็บวก16เป็นเท่าไหร่คะ เป็นบวก13ข้อนี้ก็จบเรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่8ยังอยู่ในรูปของผลบวกของกำลัง3นะคะ 2x บวก5ยกกำลัง3บวก 5x ลบ9ยกกำลัง3ข้อนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าบวกหลัง หน้าก็คือ 2x บวก5บวกกับ 5x ลบ9ใส่วงเล็บปีกกาใหญ่ไว้นะคะ คูณกับหน้ายกกำลังสองก็คือ 2x บวก5ยกกำลังสองลบหน้าหลังก็คือลบ 2x บวก5คูณกับ 5x ลบ9บวกหลังกำลังสองก็คือบวก 5x ลบ9ยกกำลังสอง 2x บวก5บวก 5x ลบ9เช่นเดิมนะคะ 2x บวก 5x ก็เป็น 7x บวก5ลบ9ก็เป็นลบ4ต่อไปวงเล็บใหญ่ใช้กำลังสองสมบูรณ์นะคะ 2x บวก5ยกกำลังสองก็คือหน้าบวกหลังยกกำลังสองเราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ 4x ยกกำลังสองบวก2หน้าหลังก็คือบวก2คูณ2เป็น4 4คูณ5ก็เป็น20 20x นะคะ บวกหลังกำลังสองก็คือบวก25ลบกระจายนะคะ 2x คูณกับ 5x ก็เป็น 10x กำลังสอง 2x คูณกับลบ9เป็นลบ 18x 5 คูณกับ 5x ก็เป็นบวก 25x 5 คูณกับลบ9ก็เป็นลบ40วงเล็บหลังก็กระจายพจน์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น หน้าลบหลังกำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสอง 25x ยกกำลังสอง ลบ2หน้าหลังก็คือลบ2คูณ5คูณกับ9ก็จะเป็น 90 แล้วก็ x นะคะ บวกหลังกำลังสองก็คือบวก 81 เหมือนเดิมนะคะ พจน์หน้า 7x ลบ4ข้างในนะคะ คราวนี้เราจะมาฝึกแบบไม่ถอดวงเล็บ สังเกตเครื่องหมายนะคะ ครูจะทำให้มันรวดเร็วขึ้น 4x กำลังสอง อันนี้เป็นลบ 10x กำลังสอง แล้วก็บวก 25x เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 19x กำลังสอง ต่อไป พจน์ที่เป็น x นะคะ บวก 20 นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงนี้คูณเข้ามา ครูเปลี่ยนสีนะคะ เข้ามาตรงนี้ต้องเป็นบวก ตรงนี้ต้องมาเป็นลบ ส่วนตรงนี้ต้องมาเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น 20x นะคะ บวกกับ 18x ลบกับ 25x แล้วก็ไปลบ 90x เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 77 นะคะ ลบ 77x ต่อไปค่าคงตัวนะคะ 25 บวก 40 แล้วก็บวก 81 เป็นเท่าไหร่คะ เป็นบวก 151 เรียบร้อยค่ะ ถ้าทำบ่อยๆเราก็จะคล่องขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9 อยู่ในรูปผลต่างของกำลัง3แล้วนะคะ x กำลัง3ลบ1เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น หน้ากำลัง3นะคะ ก็คือ x กำลัง3ลบ1กำลัง3จากสูตรแยกตัวประกอบหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ก็จะได้เป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวก x แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือบวก1นะคะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 10 อยู่ในรูปของผลต่างของกำลัง3 z กำลัง3ลบ216 เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น z ยกกำลัง3ลบกับ216 ก็คือ 6 ยกกำลัง3แยกตัวประกอบได้เป็นหน้า ลบหลัง z ลบ6คูณกับหน้ากำลังสองก็คือ z กำลังสองบวกหน้าหลังก็คือบวก 6z บวกหลังกำลังสองก็คือ บวก 36 ต่อไปข้อ 11 ข้อ 11 125y ยกกำลัง3ลบ64 จัดให้อยู่ในรูปผลต่างของกำลัง3ได้เป็น 5y ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ64 ก็คือลบ4ยกกำลัง3ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าลบหลัง 5y ลบ4คูณกับหน้ากำลังสองก็คือ 25y ยกกำลังสองบวกหน้าหลังก็คือบวก 20y บวกหลังกำลังสองก็คือบวก 16 เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อ 12 1,000 ลบ 216x ยกกำลัง3 1,000 ก็คือ 10 ยกกำลัง3ลบ 216 ยกกำลัง3ก็คือ 6x ทั้งหมดยกกำลัง3ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าลบหลัง 10 ลบ 6x คูณกับหน้ากำลังสองก็คือ 10 กำลังสองเป็น 100 บวกหน้าหลังก็คือบวก6คูณ10เป็น 60x บวกหลังกำลังสองก็คือบวก 36 x ยกกำลังสอง เขียนแค่นี้ก็ได้นะคะ